สวัสดีครับเนาะ เพื่อจะไปก่อบ่
ไปก่อ ไปก่อก็สิว่าไปกล่าวหา คนที่เขาไปปลูกหั่นปลูกนี่ ไปรับจ้างตัดหญ้าจังซี่บ่
โอ้ น่าจะเป็นแบบนั้นอาจเป็นไปได้นะ
เออ
อาจจะไปก่อก็ได้นะ ว่า เออ มีคนเข้า
บุกรุก
บุกรุกเข้าไปรับจงรับจ้าง ไปปลูกยงปลูกยางแบบนี้ไงครับ เออ มันก็จะไปแบบนี้ มันก็เป็นไปได้สองประเด็น
สองประเด็น
เดี๋ยวมันก็จะออก ผมคิดว่า
แต่ว่าประเด็นใดกะ เจ้าของที่มีแต่
เจ็บหนักอย่างเดียว เออ
มีแต่เจ็บกับเหม็นค่ะ คันไปนำ โอ้ย มีแต่จังซั่นนะ
โอ้ ทั้งเจ็บทั้งเหม็นแล้วครับ พี่น้อง FC งวดหมดหรือไปอยู่ในเต็นท์มือสอง อันนี้ก็ไม่รู้นะ <laughs> พุ้นแล้ว ลานประมูลพุ้นแล้ว <laughs> ไม่ยังวะ สยามยังว่าสยามอินเตอร์บ่ อยู่อุดรพุ้นแล้ว หม่องประมูล
เส้นอุดร
<laughs> ลานประมูลพุ้นแล้ว
เขาประมูลเทื่อละ 6,000 คัน
เออ นั่นไงพี่น้อง FC นะ
นะคะ ก็ถ้าสมมุติว่าไปก่อนะ เส้นแนวทางของการไปก่อก็น่าจะเป็นการไปยืนยันว่าตัวเองไม่ได้เข้าไปทำในที่ตรงนั้นเนาะ ไปแก้ต่างไว้ก่อนนะ เพราะว่ามีความเคลื่อนไหวของอีกฝ่ายหนึ่งไง วันนี้มันมีความเคลื่อนไหวอีกฝ่ายหนึ่งว่าจะเดินทางไปขอข้อมูลหรือว่าไปขอหลักฐานนะคะ
ไปขอหลักฐาน
ในการที่ตัวเองโดนร้องเรียนเนาะในที่โนนมะเหงาน่ะ
ร้องเรียน บักไหลก็ไปแล้ว น่าจะคุยกัน จะปรึกษากับบักนี่ เออ เราก็ไปเลย เราก็ไปเลย เอาเจ้าของที่มาด้วย เอาบักศอกมาด้วยนะ เจ้าของที่มาด้วย ก็น่าจะไปแก้ในเรื่องนี้อาจจะเป็นไปได้
เอา ถ้ามันถามคืนเด้ ที่ของเจ้าของคือบ่ฮู้ว่าไผมาตัดต้นไม้
แล้วแบบนี้นะ เขาจะมองว่ายังไง เอาในเมื่อเป็นที่ของตัวเอง
ทำไมไม่
คุณจะไม่รู้เหรอ
เออ
คุณจะไม่รู้เหรอว่าใครเข้ามาทำประโยชน์ มันใช่หรือเปล่า
แล้วถ้าสมมุติว่าเขาเข้ามาทำประโยชน์เนี่ย คุณมีหลักฐานอะไรไหม
คุณมีหลักฐานไหม
คุณทำไมยอมปล่อยให้เขาเข้ามา ไอ้ก็สิมีอันนี้อีกเด้
โอ้ย บักไหลมันก็เว้าแล้วเนาะ เอาหลักฐานมา ถ้าไม่มีหลักฐานปุ๊บ มันก็จะอะไรครับ ไปกล่าวหามัน ใส่ร้ายใส่ความมันอีก มันก็ฟ้องหมิ่นประมาทอีกทีนี้ เห็นไหม ซวยหมาอีกทีนี้
ไปลงชื่อเสียงเรียงนามเต็มระบบทีนี้
ไปลงชื่ออีก
ขนาดนั้น
นั่นไงครับ นั่นไง มันจะเป็นแบบนี้ ถ้าสู้กันนี่ ไหลหลุดนะนี่
โอ้
จะไปกล่าวหามันนี่ มันหลุดนะนี่
ได้เปรียบ
แล้วมันก็ได้เปรียบด้วยนะครับ
ถ้าสมมุติว่าสิว่าซื้อขายกันจังซี่
หลักฐาน
คุณเป็นเจ้าของที่ คุณก็ซวยไปนำ <laughs> มันทั้งเจ็บทั้งเหม็น สิบอกให้
เอา ถ้าว่าซื้อขายได้บัดนี้
เอาคุณขายนี่
เอา จะไปขายป่าสงวนจะได้บัดนี้
ถ้าสมมุติว่ามีหลักฐานเด็ด เอา มีหลักฐานเด็ดเนาะ สมมุตินะคะ มีแบบอัน มีหยังก็ มีอันสัญญาซื้อขาย คุณคิดว่าคุณเป็นคนขาย คุณจะรอดไหม
บ่รอดแล้ว
คิดแนวใด เออ
กูยอมมึง
เออ
อันนี้แหละครับ เวลามันเกิดเรื่องเกิดราวเนี่ยไม่มีใครช่วยได้ครับ พี่น้องเอฟซี คิดว่าบ่อีหยวกมันจะช่วย <laughs> ฝันแล้วครับ พี่น้องเอฟซี ตัวไผตัวมันเด้อ เออ ศอกเด้อ นะ ตัวไผตัวมันเด้อ หยวกเด้อ บักนี่ก็ โอ้ย ขับไห้แล้วบัดนี้
เพี้ยน มึงเชื่อกูเพี้ยน
เพี้ยน เพี้ยนเชื่อกูเลย เพิ่งกูเลย มึงต้องไปเว้าจังซั่น มึงต้องเว้าไปจังซี่ มึงบอกจังซั่น ต้องบอกจังซี่เด้อ เชื่อกู กูสิไปรับทนวยเด้อ มื้อนี้เด้อ มึงต้องไปกับกู
มึงต้องไปแก้ต่าง
มึงต้องไปแก้ว่าบ่แม่นของมึง จังซั่นจังซี่เนาะ
ว่ามึงบ่ได้เข้าไปเฮ็ดแล้ว
แล้วมึงบ่เข้าไปเฮ็ดแล้วเด้อ บัดนี้เด้อ นี่แหละครับนะ เขาเข้าไปทำประโยชน์ก็แสดงว่าตัวเองปล่อยปละละเลย ไม่ทำประโยชน์นี่แหละ นี่แหละครับนะ ก็ปล่อยปละละเลย ปล่อยปละละเลยกองเกิน 2 ปี เข้าใจบ่ มันก็เป็นป่าสงวนแล้วนะครับ พี่น้องเอฟซีนะ เพราะคุณไม่ได้เข้าไปทำประโยชน์ต่อเนื่อง อ้าว พี่เก๋า
เขาเดินทางแล้ว
เขาเดินทางแล้วนั่น พะโวพี่วี่มาแต่ไสอีกบัดนี้ เออ เขาเดินทางไปแล้ว
ไปเช็คเบิ่งกันนะว่าเขาไปสำนักใดกันแน่
เขาไปสำนักใด ไปส่งข่าวมานู่น มันทันบ้านทันเมืองนู่นนี่นะ
<laughs>
ให้มันทันบ้านทันเมืองนู่น พะโวเพเวอยู่แต่ถ้ำแต่เถิมแต่ใดเดี๋ยวนี้
ออกมาจากถ้ำ
ออกมานู่นนี่ เขาไปถึงไหนแล้ว เขาไปฮอดเกาเหลาแล้วนะครับ <laughs> ว่าเขาไปสำนักใดก็ส่งข่าวมาให้ฟังมึงนู้นน่ะนะ ไปเฮ็ดงานมึงนู้นน่ะนะ โอ้ย ตายแล้วเนาะ
จำศีลอยู่แต่ในถ้ำ
จำศีลแต่ในถ้ำ ไปหาเซิงหรือถ้ำมาละเนาะ <laughs> ไปหาข่าวมาเร็วๆ เร็วๆ ไป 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 อย่ามาพะวอไปแว่อยู่นี่ ไป ไปหาข่าว <laughs> ไปหาข่าวว่าพี่เก่านั่นน่ะ นี่เอฟซีก็อยากเบิ่งนั่นน่ะ อยากรู้จัก รายงานมา รายงาน ให้มันลงไวนี่แหม จะจ้างดอก 20 บาท 20 บาทนี่ ไปหาข่าวมา 20 บาท เออ นะครับ พี่น้อง
ไปสืบเบิ่งหนูเขาไปสำนักใด
โอ้ย สายสืบก็บ่ได้เรื่องเลย มันนี่ซ่าขนาดนะครับเนาะ บ่ทันเหตุบ้านการเมืองเลยนั่นน่ะ เออ เขาพอวอแพ้แว่ไปแล้วเด้อ มันนี่จักเขาดิ้นเขาตื่นหยังไปแล้วเด้อ นะ เออ นี่แหละครับพี่น้องเอฟซีนะ มันจะเป็นยังไง มันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ รอชมนะครับ มันแน่นอนครับงานนี้
กลางเว็นจำศีล กลางคืนคลิปเด้งดีจังเลย
นั่นล่ะ คนกลางคืนน่ะ จะเป็นนกเค้าแมวบ่ได้เด้อนะครับ <laughs> เออ นะ <coughs> สายสืบจอพักแป๊บบ่ พักจอแป๊บบ่
กลางเว็นจำศีลในถ้ำนั่นล่ะ กลางคืน
นี่แหละครับ ก็รอดูนะ หลังจากหัวลูกนิมิต 750 นะครับเนาะ เสร็จภารกิจแล้วนะ ก็เสียอกเสียใจไปหลายวันเนาะ เลียบาดแผลเนาะ เลียปากบาดนะครับ ที่ พ่ายแพ้นะครับ บาดเจ็บมาเนาะ
เพิ่นว่าเพิ่นบ่ได้เจ็บหลาย
กับคู่ต่อสู้นะครับ พี่น้อง FC นะ
ก็ไม่ได้เจ็บอะไรเยอะนะ
ไม่ได้เจ็บอะไรเยอะนะคะ ตั้งว่าสองป้ายนะครับ FC
<laughs> ลงทุนตั้งว่าสอง
ลงทุนตั้งว่าสองป้ายครับพี่น้องเอ้ย
เอา ราคาป้ายกับราคาเสียงก็สิซ้ำกัน
ราคาป้ายก็วาง 500 นี่ละ สองป้ายก็ 1,000 หมดเท่านั้นเงิน เออ
มันบ่แพงปานนั้น ป้ายน้อยๆ นึง
โอ้ ป้าย ก็นั่นนะ อันค่านั่นเด้ ค่าไม้เด้
50 คูณเมตรนึง
เออ ค่าไม้เด้ ค่าคนไปมัด ค่าคนตอก อันนั้นก็เอาตีเอาวาง 500 1,000 ไป 1,000 นี่ละครับพี่น้อง FC นะ
ได้ 200 เสียง ได้ 200
ได้ 200 เอาละ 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 ลูกกับเมียก็ได้แล้ว 2 บาท ลูกกับเมียก็ได้สอง เอา นบมันคู่เศร้าเด้ หวัดดีครับ รถ เออ ได้ไปสองเสียงแล้วบาดนี้ เออ นั่นล่ะครับพี่น้อง FC นะ
ไปเบิ่งหนู สำนักแปดมันอยู่ไส
เออ ชีวิตไม่เกินพัน
6 7 8
นี่แหละครับ
9 10
ตอนนี้ก็ออกมาอาละวาดในโลกโซเชียลแล้วนะครับนะ หลังจากปิดวาจาไป 2 วัน <laughs> นี่นะครับนะ ผมออกมาประกาศนะครับ ให้พี่น้อง FC ทุกคนทุกๆ ท่านนะครับนะ ผมขอยุติบทบาทตั้งว่า 2 วันนะครับ <laughs> มาคือเก่าครับพี่น้อง FC นะ
หมาบ่เซา
โอ้ย <coughs> หมาบ่เซากินขี้กันยังว่าครับพี่น้อง FC คือเก่าคือเก่า <laughs> ปากดีคือเก่าครับ มันสิเซาได้ติ มันบ่เซาครับพี่น้อง FC <laughs> ข้อยเว้าอยู่ มันสิเซาได้เหิงจั่งใด มันสิเซาได้จักมื้อ ข้อยว่าแน่ เห็นบ่ บ่ทันได้เหิง บ่พอปงเล็งครับ มาคือเก่า เห็นบ่ พอวอแพ้แว่ โอ้ บักหัวเหลื่อมนี่มา <laughs> เออ นะครับนะ <coughs> ก็รอลุ้น รอลุ้น